อยู่ข้างบนน่ะ
อันนี้บองเพชรบองเพชร
โอ้นี่
ครับ
ฟัง
อันไหนอันไหน
กระบองเพชรรุ่นนี้หายากเลยอายุยืนเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่โอ้โห
โอ้โหเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย
โอ้สูง
โอ้นี่ใครไม่เคยเจอกระบองเพชรพิเศษเนี่ย
อ๋อ อืมครับ
รุ่นกระบองเพชรจริงๆสวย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 
สวยสวยสวยเลยนี่
นี่เป็นดงกระบองเพชรหมดเลยนี่
ใช่
ระวังน้ำมันขั้นบันได เอานี่มัคคลีผลนี่ลูกใหญ่นี่มาดูดิ
ใช่ไม่ใช่
เอากลายเป็นมะเดื่ออีก
มะเดื่อ
โอ้โหมะเดื่อมะเดื่อ มะเดื่อทำไมสวยจังอ่ะลูกใหญ่ดูดิ
นี่มะเดื่อ
จะหลอกให้เขาขึ้นมาสิ
กินได้ไหมนี่มะเดื่อเนี่ย
จะหลอกให้คนขึ้นมา
ฮะ โอ้ยทำไมลูกมันใหญ่อ้วนอย่างนี้นี่
โอ
มะเดื่อเนี่ย
้นี่นี่นี่
เฮ้ยมะเดื่อนี่กินได้นี่ป้าดูแดงๆเนี่ย ฮะ
เดือแล้วมันอยู่ไอ้มันมีแมงวีแล้วเข้าไปอยู่ข้างใน
ดูดิเขาบอกมีแมงหวี่เขาไปอยู่ข้างในโอ้ยแมงหวี่เต็มเลย
มะเดื่อ นี่
<laughs> เอาเราลงไปทางนี้ดีกว่า
อ๋อนู่นเขาไปเจอมัคคารีหรือเปล่าเนี่ย
นี่กำลังลัดเลาะลงไปเนี่ย
ไปดูที่นู่นเขาเจอแล้วหรือเปล่า
เราจะลัดไปนี่ดีไหมหรือว่าจะลงน้ำโน่น
ลงนู้นดีกว่าลงนู้นดีกว่า
โอเคไปดูที่ไปลัดเลาะดูที่เอา
ตามขั้นบันได อ้าวนี่
เจอช้างมีปีกอีก อันนี้ช้างแบบไหนเป็นตาครุฑนี่
อันนี้อะไรแมมมอสด้วยอะไรนี่
สัตว์ในตำนานอีกแล้วครับ สัตว์ในตำนานตัวเนี้ย